เฮีย
เอาไหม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 อาร์ตคือไหนจ๊ะ
เอาละเอาละเอาละในเมื่อมี collab มาแล้วใช่ไหม Delta Force เราก็หวนสู่ไอ้เกมบ้านี่อีกครั้งหนึ่งวงเล็บผมไม่เคยทำคลิปกินนี้มาก่อนฮะแต่อยากทำแหละ <laughs> ว่าแต่ไอ้กิจกรรมนี่มันทำยังไง เล่นเพลงหนึ่งครั้ง เล่น Operation Operation นี่จะได้อยู่แต่ไอ้เพลงแม่น่าคิดถึง <laughs> ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลซะด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันดีกว่า Attack and Defense Yankee Doodle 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 Yankee Doodle Doodle Yankee Doodle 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 Yankee Doodle Doodle
ยังกี้ตัวตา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 ยังกี้ตัวตาตาตายังกี้ตัวตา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  ทำอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห ไม่โดนเลย โอ้โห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 เห็นนะเฮ้ย เห็นนะเฮ้ยโอ้จะตายลอยมาเลยเมื่อกี้
Hello.
แห้ง แห้งไปอีกหนึ่ง แห้ง
Huh?
อันนี้มันศพผมยิงศพทำไมวะ รู้สึกว่าผมน่าจะใช้ระยะต่ำแบบ ใครวะน่ะ กระสุนก็กระสุนไหนอะมา โอ้ นี่คือเพลงอะเนี่ย แหม sniper ว่ะ รีทิตรีทิตรีทิตกับแห้ง โอ้โอ้โอ้ โอเค โอ้โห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  ไอ้คู่
Wait a minute.
มาจากไหนวะ โอเคโดนอยู่บ้าง โดน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัส